และนี่คือความเป็นจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนที่ไปหาหมอมีปัญหาที่มีสาเหตุเกิดจากการขาดโภชนาการที่เหมาะสม เริ่มจากอาการเหนื่อยสะสม หรือแค่รู้สึกไม่ดี หรือมีท้องไส้ไม่ดี ย่อยอาหารไม่ดีไปจนถึงปัญหาที่จริงจังกว่านี้ พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวาย มะเร็ง เส้นเลือดแตก สิ่งที่ค้นพบก็คือปัญหาสุขภาพเหล่านั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่มีบ่อกเกิดจากการขาดโภชนาการที่ดีอีกเช่นกัน คนมีไขมันมากเกินไป มีน้ำตาลมากเกินไป มีเกลือมากเกินไป กินทุกอย่างที่ไม่ดีมากเกินไป และไม่ได้รับวิตามินแร่ธาตุพืชผักสมุนไพรที่เพียงพอ ดังนั้นด้วย เฮอร์บาไลฟ์ นี่คือประเด็นที่สำคัญผู้คนมักจะพูดกันว่ามีอะไรพิเศษ ทำไม เฮอร์บาไลฟ์ ถึงพิเศษขนาดนั้น สิ่งที่ทำให้เราพิเศษยิ่งเพราะว่าเราไม่ใช่โปรแกรมลดความอ้วน เราเป็นโปรแกรมสุขภาพ นั่นคือนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องจำไว้เลย ผมจะให้คุณดูข้อเท็จจริงบางอย่าง ทุกๆวันร่างกายของคุณจะต้องการโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แร่ธาตุ ไขมัน และน้ำมัน แต่จากการศึกษาพบว่าจากคุณภาพดินที่ตกต่ำ ซึ่งเราใช้ในการเพาะปลูก และเรายังใช้สารเคมีใช้ยาฆ่าแมลงกับผลผลิต และเราก็ได้เก็บผลผลิตเหล่านั้นไปสู่ตลาดเพื่อขายให้เร็วที่สุด เพราะสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นอะโวคาโดเหล่านี้ เพิ่งเก็บจากต้นก็สดดีอยู่ แต่เมื่อไปถึงร้านขายแล้วอาจจะใกล้เสียแล้วก็ได้ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ต้องเร่งขนส่งผลผลิตไปขายให้เร็วที่สุด สารเคมีที่เราใช้ยาฆ่าแมลงยาปฏิชีวนะที่เราใช้กันในเนื้อสัตว์ในหมูในไก่และอื่นๆ ก็ยังตกค้างอยู่ในอาหารเหล่านั้น และเราก็มักจะระเบิดอาหารของเราในไมโครเวฟหรือปรุงอาหารสุกเกินไป ซึ่งทั้งหมดนั่นทำให้อาหารทั่วๆไปไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพเลย ยอมรับความจริงเถอะนะครับ ใน ยู เอส ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเกิดจะหาอาหารที่ให้สมดุลเหรอ แฮมเบอร์เกอร์ มันฝรั่ง และโค้กเหรอครับ คงไม่ใช่ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย พบว่าการได้รับสารอาหารครบถ้วนแต่ตามร่างกายต้องการแต่ละวัน โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ ไขมัน พืชผัก ทำให้เราต้องกินอาหารที่ให้พลังงานถึง สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน แคลอรี่ต่อวัน ซึ่งปกติแล้วนั่นคือการกินเพื่อเพิ่มน้ำหนัก และนั่นคือสาเหตุที่คน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกามีน้ำหนักตัวเกินอย่างน้อย สามถึงเจ็ด กิโลกรัม และทุกวันนี้มีคนอ้วนฉุมากอย่างไม่เคยมีมาก่อน และทุกๆคนจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่ดีและสุขภาพที่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ เฮอร์บาไลฟ์ จัดการให้ได้ ด้วยสิ่งที่เรียกว่าสารอาหารระดับเซลล์ มันเป็นการก้าวกระโดดด้านวิทยาศาสตร์ที่ได้ช่วยคนนับล้านมาแล้ว อธิบายก็คือเราจะได้รับพลังงานแค่ สามถึงสี่ร้อย แคลอรี่ต่อวัน แต่จะได้สารอาหารที่เทียบเทียบเท่ากับการทานอาหารปกติที่ให้พลังงาน สามถึงสี่พัน แคลอรี่ต่อวัน ต่อไปคือประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการดูดซึมสารอาหาร ต่อให้คุณเป็นนักกินอาหารที่ดี สมมติว่าพยายามดูแลตัวเอง พยายามกินอาหารที่ดี แต่คนจำนวนมากมีปัญหาเรื่องการดูดซึมสารอาหารจากอาหารที่ทานเข้าไปในแต่ละวัน เพราะอาจจะมีปัญหาที่ลำไส้ที่วิลไลหรือที่ฟันหรือทุกๆอย่าง เช่น จากความเครียดยามลภาวะ สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์การใช้ชีวิตที่ทำให้คุณมีการดูดซึมสารอาหารน้อยลง ดังนั้นแม้คุณจะกินอาหารที่ดี แต่คนจำนวนมากยังคงรู้สึกไม่ดีปวดตามร่างกาย เป็นหวัดคัดจมูกตลอดเวลาและอื่นๆ ด้วยเฮอร์บาไลฟ์ด้วยสารอาหารที่มีครบครบถ้วนทุกอย่างได้สมดุลทางโภชนาการทุกอย่างเนี่ย สามถึงสี่ร้อย แคลอรี่ต่อวันเท่านั้นเองที่คุณได้รับ แต่คุณได้รับสารอาหารและสามารถดูดซึมทุกอย่างที่คุณได้ที่คุณทานได้ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะจากผลิตภัณฑ์เฮอร์บาไลฟ์หรือว่าอาหารอย่างอื่นที่คุณทาน ดังนั้นเมื่อคุณต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อตัวเอง นี่คือวิธีการใช้ ถ้าคุณต้องการลดน้ำหนักสูตรการทานก็คือ สาม สอง หนึ่ง จดไว้เลยนะครับ สาม ครั้งต่อวันที่คุณทานผลิตภัณฑ์เม็ด สอง ครั้งต่อวันคุณทานฟอร์มูล่าวันหรือ shake นั่นเอง และคุณสามารถปรุงแต่ง shake ได้ตามใจชอบให้ได้รสชาติตามที่คุณชอบ คุณจะเขย่าใส่เครื่องดื่มที่คุณชอบไปผสม ใส่โยเกิร์ตใส่ซีเรียลก็ได้ หรือคุณจะใส่ผลไม้แล้วก็ปั่นก็ได้นะครับ ใส่เกล็ดน้ำแข็งหน่อยก็จะออกมาคล้ายสมูทตี้เลย คุณสามารถขอสูตรได้จากคนที่ดูแลคุณอยู่นะครับ และเพื่อจะลดน้ำหนักเนี่ย คุณทาน shake นี่แทนมื้ออาหารปกติ สอง มื้อต่อวัน ใช่ครับ ทานแทนมื้ออาหารไปเลย เพราะว่า shake เป็นมื้ออาหารแล้ว เป็นอาหารทดแทน ร่วมกับใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มการเผาผลาญไขมันของเราด้วย เช่น ชาต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมความหิวจุบจิบ ขจัดไขมันส่วนเกิน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้คุณใช้ สอง ครั้งต่อวันเป็นการทานตามปกติ และ หนึ่ง ครั้งต่อวันที่คุณทานอาหารปกติได้ ซึ่งคุณทานอาหารตามที่ชอบได้เลยตามสบาย สรุปคือ สูตร สาม สอง หนึ่ง สำหรับการลดน้ำหนัก ต่อไปคือสูตรการทานเพื่อรักษาน้ำหนักให้คงที่ ซึ่งผมได้ทานมาถึง ยี่สิบสอง ปีแล้ว นั่นคือสูตร สาม หนึ่ง สอง คุณทานผลิตภัณฑ์เม็ด สาม ครั้งต่อวัน ทานฟอร์มูล่าวันเชค หนึ่ง มื้อต่อวัน แต่ผมยังเสริมตัวช่วยสลายไขมันอีกด้วย อย่างเช่นชาเป็นต้นเพื่อให้หุ่นดีอยู่เสมอ และ สอง ครั้งต่อวันที่คุณทานอาหารปกติ ถ้าคุณอยากสลับไปมาระหว่างสูตรลดน้ำหนัก และสูตรรักษาระดับน้ำหนักก็ทำได้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมใช้โปรแกรมเพื่อให้มั่นใจว่าร่างกายได้สิ่งที่ต้องการแน่นอนในทุกๆวัน ถ้าจะเพิ่มน้ำหนัก สูตรคือ สาม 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 ทานผลิตภัณฑ์เม็ดสามครั้งต่อวัน ทานฟอร์มูล่าวันเชคสามครั้งต่อวัน และทานอาหารปกติ สาม มื้อต่อวัน ด้วยวิธีนี้คุณจะเพิ่มน้ำหนักได้อย่างมีสุขภาพดีกว่า และสิ่งที่คุณได้รับจากการทานก็คือนิสัยการทานของคุณจะเปลี่ยนไปเองตามธรรมชาติ คุณจะรักการทานที่มีต่อสุขที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น คุณมักจะพบว่าทานเนื้อน้อยลง ทานปลาทานไก่มากขึ้น ดื่มกาแฟน้อยลง เหมือนกับว่านิสัยการทานของคุณถูกชะล้างให้ถูกหลักสุขภาพไปเลย เพราะร่างกายคุณได้รับการเติมเต็มอย่างเต็มที่ ได้รับการชำระล้างอย่างดี ผมบอกคุณได้เลยว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นมากๆ คุณอาจถามว่ารู้สึกดีขึ้นแค่ไหน คุณจะไม่มีทางรู้เลยจนกว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นจริงๆ ดังนั้นลองให้โอกาสผลิตภัณฑ์สักสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย แล้วคุณจะรู้สึกแตกต่างอย่างแน่นอนตกลงไหมครับ นี่คือวิธีการทานผลิตภัณฑ์แบบพื้นฐานนะครับ